ส่วนในในกรณีของของสูงเม่นเนี่ยที่ที่เป็นอบตบ้านเหล่ากับเครือข่ายที่เราให้ทุนลงไปนะเขาทำในเรื่องของ ตัว แพลตฟอร์มในการที่ติดตามนะครับดูแลผู้สูงอายุ นะครับก็ได้เรื่องพอดีๆ นะครับก็จะเป็นเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะใช้ในการดูแลผู้สูงอายุในในอนาคต นะครับแล้วก็ ถ้าเอากรณีของวังชิ้นนะครับที่ที่ทำในเรื่องเศรษฐกิจกับผู้สูงอายุซึ่งเรื่องนี้กำลังกำลังกำลังเสริมกันอยู่ว่าผู้สูงอายุสามารถทำงานในในเรื่องธุรกิจได้ในเศรษฐกิจของตัวเองครับตอนนี้ที่มองมองสามโมเดลตรงนี้อยู่นะว่าถ้าถ้าเราจะจะใช้เรื่องเรื่องเรื่องสื่อสารให้เขา นะครับ อีกอีกในส่วนของเด็กเยาวชนเนี่ย มันจะมีมันจะมีเรื่องอยู่ ของของอาสาอสมก็มีเรื่องของบุหรี่กับกับการทำงานกับอาสาสมัครเนาะเรื่องของโรงเรียนระดับมัธยมก็จะมีคุณมหินที่ทำทำเรื่องเรื่อง เรื่องอะไรบุหรี่การจัดการบุหรี่ไฟฟ้ากับโรงเรียนระดับมัธยมศึกษายี่สิบสี่แห่ง นะครับแล้วก็ตัวสภาเด็กนะครับที่ทำกับเด็กในกลุ่มของสภาในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ถ้าเป็นในระดับอาชีวะนี้ก็จะมีอีก นะครับก็เลยก็เลยอาจจะดูว่าเวลากับกับการเล่าเรื่องเนี่ยครับเรามันก็จะมีสองแบบเนาะในในตัวของนิทรรศการนะครับนิทรรศการบางส่วนมันอยู่ในนิทรรศการเราอาจจะให้ไม่ขึ้นเวทีหรือยังไงตรงนี้เราก็ดูอีกทีหนึ่งครับว่า
ค่ะ
ถ้าเวลาเรามีแค่ประมาณชั่วโมงนะครับเราอาจจะเห็นเรื่องของ ทิศทางที่จะเดินไปข้างหน้าในกรณีเรื่องเศรษฐกิจกับผู้สูงอายุนะครับระบบไอเทคโนโลยีกับการดูแลผู้สูงอายุ นะครับแล้วเรื่องของ เรื่องของพลัดตกหกล้มซึ่งอบจทำเป็นยุทธศาสตร์ในเรื่องการขับเคลื่อนงานทั้งจังหวัด นะครับแล้วก็ทางทาง จังหวัดเองนะครับพม.สาธารณสุขเองก็ก็ทำเรื่องนี้อยู่นะครับในในสสสเองโดยลงเครือข่ายทางศิริราชนะครับมาทำที่แพร่สิบแปดท้องถิ่น นะครับเรื่องเรื่องตรงนี้เป็นเงินสสสที่รับมานะครับก็จะเป็นอีกอีกโมเดลหนึ่งที่ที่จะลงในพื้นที่นะครับ
โอเค ค่ะ
ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับว่าเดี๋ยวเราขอดูว่า เวลาเรามีขนาดนี้แล้วก็ โมเดลไหนที่มันซ้ำกันเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาขึ้นไปบนเวทีเหมือนกัน
อือฮึค่ะ